นะครับ <coughs> น้องเดียว อยู่นี่มี3ตัวนะครับ นี่ มี3ตัวโอ้ยพากันขุดหูอยู่ โอ้ยพากันขุดหูอยู่เนาะ อยู่นี่มี3ตัวครับ พี่กับน้องพากันขุดหูอยู่ สวัสดีครับ วันนี้ ช่องหอยปังเรคคอร์ดนะครับเนาะ จะได้ ถ้า ทุกท่านนะครับนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตสัตว์โลกนะครับ ที่ผมบอกอยู่นี่ก็หมายถึงก็คือ ชีวิตของหมาจรจัดนะครับเนาะ หมาจรจัดมาจากไสกับบ่ฮู้ล่ะครับมาแล้วมาอยู่มาออกลูกอยู่ทุ่งนา ออกลูกได้3ตัวนะครับ2ตัวนึงก็สมบูรณ์อยู่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะ เกิดมาเราตาบอดนะครับตาบอดข้างหนึ่ง ผม เห็นแล้วก็สงสารนะครับ ก็เลยอยากนำเสนอเกี่ยวกับ ชีวิตของ เจ้าหมา3ตัวนี้นะครับเนาะ ตามไปดูกันครับผมตั้งชื่อให้ ว่าเจ้าเดี่ยวครับตามไปดูกันครับ ไปดูกันเลยครับ ท้องทุ่งนาเขียวขจี โอ้มีน้ำอยู่ต้นนี้ไหม โอ้ต้องบุกป่าดงมาเลยครับ ใส่นอเนาะ เห็นตั้งแต่ เห็นแต่ถุงเข่าครับ เนี่ยถุงเข่าผม เอาไว้ให้นะครับเนาะ ถุงเข่าผมเอาไว้ให้แล้วก็แม่มันก็ไปคาบมาให้ลูกสู้ลูกกินนะครับ ใส่นอเนาะโอ้แปดเดือดเติด อยู่นี่มีปะ อยู่นี่ไม่มี อยู่นี่มีปะ ขวด ใส่นอ ไปครับเรื่อยๆ หาดูโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับนี่ไงนี่ไง นั่นไงครับ นี่ครับเห็นตัวเดียวนะครับเนาะ เห็นตัวเดียว อีก2ตัวหนึ่งไปใส่นอเนาะ อีก2ตัวหนึ่งไปใส่อ๋อเจ้าเดียว เจ้าเดียวนะครับนี่นี่นี่ หมาตาเดียวนะครับเนาะเกิดมาพิการ เกิดมาพิการเกิดมาอาภัพจักหน่อย เดี๋ยวไปเบิ้งน้องใกล้ๆกันแล้วกันนะครับเนาะผมตั้งชื่อว่าเจ้าเดียวนะครับเพราะว่ามันมีตาเดียวนะครับ โอ้ ทางทุลักทุเล โอ้ นะครับ <coughs> น้องเดียว อยู่นี่มี3ตัวนะครับ นี่ มี3ตัวโอ้ยพากันขุดหูอยู่ โอ้ยพากันขุดหูอยู่เนาะ อยู่นี่มี3ตัวครับ พี่กับน้องพากันขุดหูอยู่ เป็นโพรงอยู่เลย <laughs> ขุดโพรงอยู่ ขุดหูอยู่เลยครับ เนี่ย เนาะ ขุดโพรงขุดหูอยู่เลย เนี่ย น้องผู้น่าสงสารน้องผู้น่ารัก น้องเดี่ยว กับพี่น้องอีก2ตัว รวมเป็น3ตัวครับ นะครับ เป็นหมาจรนะครับเนาะ พอดีเป็นหมาจรเรา เกิดมาจากอาภัพจักหน่อย ชีวิตของเจ้าเดี่ยว กับ ญาติพี่น้องไหนล่ะ มีโตอยู่ไหมหัน เดี่ยวเอ้ยมานี่ดิ ตัวนึงไปใส่ ตัวนึงไปใส่โน่นนี่เนาะ ว่ามีคนเอาไปเลี้ยงแล้วน้องเดี่ยวมา แสดงว่ามีคนเอาตัวนึงนะครับ ไปเลี้ยงนะครับเนาะ เหลืออยู่2ตัว เนี่ยไม่เห็นเลยครับ ปกติจะมี3ตัวนะครับเนาะ มาลูกมานี่มานี่สิ มานี่สิ แสดงว่า มีคนเอาไปเลี้ยงนะครับ ตัวหนึ่ง จาก3ตัวนะครับ เอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง จากเมื่อวานนี่นะครับ จากเมื่อวานนี่มี3ตัวนะครับ ที่มาเบิง แต่มื่อนี้ปรากฏว่า มีคนเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลืออยู่2ตัว เนี่ยครับน่าสงสาร แม่เป็นหมาจรนะครับ เกิดมาก็เลยพาลูกมาอยู่นี่ซะเด้ อยู่น้ำพันแท่นะ น้องตัวนี้กลายเป็นว่า ตาบ่เห็นหุงนะครับ ตาพิการมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ พิการมาแต่กำเนิด มีตาข้างเดียว ผมเลยตั้งชื่อให้ว่า น้องเดี่ยว ตาเดียว น้องเดี่ยวหมายความว่ามีตาเดียวนะครับ เนาะ อ๋อ นี่แหละครับ ชีวิต ซื่อๆเด้อ เกิดมาบ่สมบูรณ์แบบ แล้วก็บ่มีหยังล่ะสมบูรณ์แบบในชีวิตครับ แม้แต่คนเฮาก็ยังบ่สมบูรณ์แบบเลย นี่คือชีวิตของสัตว์โลกนะครับ น้องเดี่ยวกับครอบครัว ปกติมีอยู่3ตัว แต่ว่าตัวหนึ่งมื้อนี้หาย หายก็แสดงว่ามีคนเอาไปเลี้ยงนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวมีคนเอาไปเลี้ยงนั้นขารู้สึกว่าสิออกขาวด้วยครับ ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่2ตัว ซึ่งสองตัวนี้เป็นเจ้าเดี่ยวเนี่ยสงสัยเป็นหมาแม่นะครับ เป็นเพศผู้เป็นเพศเมียนะครับ ส่วนตัวอยู่ข้างหน้านี่คือเป็นเพศผู้นะครับ ผมก็สิ คำว่ามีผู้ดูแลผมก็สิดูแลไปละครับ ให้กำลังใจผมเด้อเราติดตามชีวิตของน้องเดี่ยวตาเดียวนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆผมก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ แล้วผมจะอัปเดตให้ ชีวิตของน้องเดี่ยวตาเดียวนะครับให้เบิ้ง เรื่อยๆนะครับเนาะ สวัสดีครับ ผม